สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ต้องกำจัดวงจรอุบาท หรือรัฐธรรมนูญรอบใหม่บีบประยุทธ์เป็นสสปิดสวิตช์สวเลือกนายกรัฐมนตรี ในจังหวะที่รัฐสภาชุลมุนข่าวลือข่าวปล่อย เรื่องการคว่ำกฎหมายลูก แล้ววก ทวนน้ำไปแก้รัฐธรรมนูญบัตรเลือกตั้ง2ใบ ให้กลับไปใช้บัตรใบเดียวอีกรอบ ก่อนในที่สุดรัฐสภารับหลักการร่างกฎหมายเลือกตั้ง4ฉบับ และรับหลักการกฎหมายพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาล3ฉบับ ตีตกร่างฝ่ายค้าน3ฉบับ ช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างเช็คข่าวที่มาที่ไป ข่าวลือ ข่าวปล่อยดังกล่าว พรรคเพื่อไทย หัวหอกฝ่ายค้าน ปฏิบัติการ ยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ3ฉบับ เข้าสู่รัฐสภา ร่างที่1แก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักการว่าด้วยที่มาของนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 159 ซึ่งแก้ไขให้มาจากสสเท่านั้น และดำเนินการตามมาตรา 88 คือให้พรรคการเมืองเสนอชื่อนายกได้ แต่ผู้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีต้องเป็นสสเท่านั้น รวมถึงแก้ไขมาตรา 170 วงเล็บ 2 ว่าด้วยการสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งของนายก เป็นการเฉพาะให้สิ้นสุดลงเพราะเหตุอันสิ้นสมาชิกภาพของสสด้วย ร่างที่2แก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพของประชาชน จะเพิ่มบทบัญญัติในมาตรา 43 ว่าด้วยสิทธิของประชาชนเกี่ยวกับสิทธิบุคคลและชุมชน โดยเพิ่มเรื่องการส่งเสริมสุขภาพ หลักประกันสุขภาพ และสิ่งแวดล้อมให้ชัดเจนขึ้น ที่สำคัญได้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการใดๆที่มีผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมต้องผ่านการรับฟังความเห็นทุกภาคส่วน รวมถึงผ่านการประเมินคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังแก้ไขในมาตรา 47 เพิ่มเติมให้มีหลักประกันเรื่องสุขภาพให้เข้าถึงการบริการด้านสุขภาพมีคุณภาพเท่าเทียมเสมอภาค และมีหลักประกันทั่วหน้าและมาตรา 48 เรื่องสิทธิสวัสดิการประชาชน เพื่อเติมเต็มดูแลตั้งแต่ทารกผู้สูงอายุและผู้พิการ ร่างที่ 3 การแก้ไขเพิ่มเติมเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชน ในกระบวนการยุติธรรม ตามมาตรา 29 เรื่องสิทธิประกันตนตามกฎหมายอาญา ให้ครอบคลุมเข้าถึง รวมถึงสิทธิการแสดงความคิดเห็นต้องได้รับความคุ้มครอง ส่วนสิทธิการชุมนุมในพื้นที่สาธารณะ ให้คำนึงถึงการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ แม้มี 3 ฉบับ แต่เป้าหลักอยู่ที่ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับแรก ที่บังคับให้นายกรัฐมนตรีต้องเป็นสส พุ่งตรงไปที่โอกาสเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมของพรรคเพื่อไทย ถูลู่ถูกัง จนผ่านรัฐสภาได้สำเร็จ ย่อมมีผลต่อการเลือกตั้งครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเกิดจากยุบสภา หรือรัฐบาลอยู่ครบวาระแล้วเลือกตั้งใหม่ หากมีพรรคการเมือง เข็นให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อในการเมือง จะต้องเป็นสส เนื่องจากเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคการเมือง อีกด้าน คุณสมชัย ศรีสุทธิยากร อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.และสมาชิกพรรคเสรีรวมไทย ในนามคณะรณรงค์แก้รัฐธรรมนูญมาตรา 272 ยกเลิกอำนาจสมาชิกวุฒิสภาหรือสว รวบรวมรายชื่อคนอยากให้ปิดสวิตช์สว ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2564 จนปัจจุบันรวบรวมชื่อได้กว่า 70,000 ชื่อ ยื่นต่อประธานรัฐสภา เพื่อบรรจุวาระแก้รัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้ว คุณสมชัยกล่าวว่าทั้ง 70,500 รายชื่อ เป็นรายชื่อที่ประชาชนร่วมลงรายชื่อเข้ามา เพื่อขอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เพื่อยกเลิกอำนาจสว ในการลงมติเลือกผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งมาตรา 272 นี้ได้บัญญัติอยู่ในบทเฉพาะกาล โดยให้อำนาจสว ร่วมลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งไม่เป็นไปตามหลักประชาธิปไตย โดยคุณสมชัยกล่าวอีกว่า โดยปกติแล้วตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส ซึ่งเป็นไปตามหลักสากล และเป็นไปตามรัฐธรรมนูญทุกฉบับที่ผ่านมา แต่รัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ในบทเฉพาะกาลได้กำหนดให้สวมีส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องต่อการทำงานตามยุทธศาสตร์ชาติและแผนการปฏิรูปประเทศ แม้จะส่ง 70,500 รายชื่อให้สภาแล้วก็ตาม แต่ทางคณะรณรงค์จะยังคงเปิดให้ประชาชนร่วมลงรายชื่อต่อไป จนกว่าจะถึงวันที่รัฐสภาพิจารณาประชุมในเรื่องนี้เพื่อให้เห็นถึงความตั้งใจของประชาชนในการขอตัดอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรี ขณะเดียวกันหวังว่าการเลือกตั้งในครั้งถัดไป และในวาระการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะเกิดขึ้นในที่ประชุมของสสเท่านั้น เป้าหมายคุณสมชัยและพวกต้องการตัดอำนาจสว 250 คนที่จะมีส่วนร่วมในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีย้อนกลับไปวันที่คุณสมชัยและคณะเดินทางเข้าพรรคเพื่อไทยขอการสนับสนุนร่วมลงชื่อในร่างกฎรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมปิดสวิตช์สว ในการพูดคุยพรรคเพื่อไทยคุณสมชัยเห็นร่วมกันว่าต้องสร้างกระแสกดดันจากสังคมเพื่อบีบให้สว 250 คนยกมือผ่านกฎหมายดังนั้นทั้งร่างของพรรคเพื่อไทยร่างของคุณสมชัยและคณะกว่า 70,000 ชื่อจะต้องถูกพิจารณาในสมัยประชุมหน้าหลังวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2565 และกลายเป็นชนวนร้อนปมแก้รัฐธรรมนูญเกี่ยวกับที่มานายกรัฐมนตรีจะกลับมาจุกอกพลเอกประยุทธ์อีกครั้งแน่นอนพร้อมวัดใจสภาลากตั้ง 250 คนเมื่อสังคมบีบให้ยอมคายอำนาจเอาแล้วงานนี้ระทึกแน่โดนทั้งยวงอดีตกกต.เตรียมหอบ 70,000 รายชื่อประชาชนยื่นแก้รัฐธรรมนูญปิดสวิตช์สวแย้มมี 265 สสหนุนด้วย โดยเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นายสมชัย ศรีสุทธิยากร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนา มหาวิทยาลัยรังสิตและอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าการเสนอร่างแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 272 ยกเลิกอำนาจสวในการร่วมลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีว่าขณะนี้ได้รับจดหมายตอบจากนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเพื่อกำหนดยื่นเสนอร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมพร้อมเอกสารลงลายมือชื่อของผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวน 70,000 ชื่อในวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ โดยก่อนหน้านี้เราได้เดินสายไปพบปะพูดคุยกับทางพรรคการเมืองต่างๆโดยเฉพาะพรรคฝ่ายค้าน ส่วนฝ่ายรัฐบาลยังสงวนท่าทีอยู่ขอเข้าพบก็ยังไม่ตอบรับอย่างชัดเจนนักเบื้องต้นได้เสียงสนับสนุนจากฝั่งสสมาแล้วประมาณ 265 เสียงแต่จริงๆยังต้องได้มากกว่านั้นส่วนในฝั่งของสวเราจำเป็นต้องได้เสียงสนับสนุนอย่างน้อย 1 ใน 3 ของสมาชิกสวซึ่งขณะนี้ได้มีการไปพบปะบางคนเท่าที่คุ้นเคยแล้วและรับปากที่จะให้ความสนับสนุนเช่นกัน ส่วนการเดินสายพบปะสวแบบทางการนั้นขณะนี้ยังไกลเกินกว่าที่จะริเริ่มได้เนื่องจากตามกระบวนการเมื่อเราเสนอร่างกฎหมายเข้าไปทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร จะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 30-45 วัน ในการตรวจสอบความถูกต้องของรายชื่อทั้งหมด ขณะเดียวกันจะต้องนำร่างดังกล่าวเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ เพื่อเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน ตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา 77 กำหนดไว้ หากครบถ้วนแล้วทางประธานสภาจะบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมต่อไป ส่วนจะเข้าเมื่อใดนั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของประธานสภา แต่คาดว่าช่วงเดือนพฤษภาคมหรือเดือนมิถุนายน น่าจะสามารถเข้าสู่วาระการประชุมได้หรือไม่ ก็อาจช่วงท้ายๆก่อนที่จะปิดสมัยประชุมนายสมชัยกล่าวว่าเมื่อมีการบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมแล้ว การรณรงค์ครั้งใหญ่จะดำเนินการแบบเต็มที่ คือการให้ประชาชนแสดงออก โดยการร่วมลงชื่อต่อเนื่อง แม้จะไม่ได้เป็นชื่อที่นำเสนอต่อประธานสภา แต่จะเป็นจำนวนตัวเลขที่ทำให้เห็นว่าประชาชนสนใจที่จะเข้าร่วมลงชื่อเพิ่มเติม และแม้กระทั่งวันที่สภามีการพิจารณาเรื่องดังกล่าวนี้ เราก็จะเปิดให้ประชาชนร่วมลงชื่อเพื่อให้ตัวเลขขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ก็จะมีการเดินสายพบปะกับพรรคการเมืองอื่นๆที่เหลือ รวมทั้งสวด้วย เพื่อให้ได้เสียงสนับสนุนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ประชาชาติธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี